นิดนึง
1.2 ห้องคุณครูแคปและคุณครูดาวที่ใจดีที่สุดในโรงเรียนอำนวยศิลป์ทุกคนใจดีหมดแต่ครูแคปครูดาวใจดีกว่าและน่ารักกว่าโอเคไหม
ถอยหลังไปนิดนึงค่ะถอยหลังค่ะ
โอเคไหมคะเรารักกันใช่ไหมรักกันไหมคะถ้ารักกันมาขอกอดนิดหนึ่งนะคะเพื่อความอบอุ่น no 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 กลับไป
นั่งก่อน
ขอเรียกก่อนนะคะคนแรกเลยขอกอดน้องอ๋องก่อนอ๋องน่ารักมากเชิญเลยค่ะ กอดครูแคปแล้วไปกอดครูดาวด้วยนะ เราต้องรักกัน ขอกอดน้อง
น้องมาก่อนหน่อยลูก
นี่อ๋องนี่อ๋องนี่ขอกอดน้องริวกับโซดาพร้อมกันเลยค่ะเชิญค่ะริวกับโซดามาเร็วเพื่อไม่เสียเวลาเร็วคนดีเร็วเราต้องรักกันเราอยู่ด้วยกันเรารักกันทุกวันเลย
ของคุณนั่ง
<laughs> ขอกอดน้องปานกับน้องเอ็มหน่อยค่ะปานกับเอ็มมาเลยค่ะคนดี
โซดายังไม่ได้กอดกับครูดาวเลย
ปานมาค่ะเอ็มมาค่ะ
เร็วมาลูกเร็ว
อมยิ้มมาค่ะอมยิ้มมา
โอ้เก่งมากมิกกี้
น้องปันปันมากอดครูดาวด้วยกอดครูแคปแล้วกอดครูดาวด้วยเรารักกัน
มาหาครูดาวลูก มิกกี้มาหาครูดาวค่ะ
ขอกอดกอบัวกับอ้อมหน่อยเร็วรักกันรักกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้
ว้าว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  มิกกี้เข้ามามิกกี้มิกกี้มาเร็วมิกกี้
โอเครักกันรักกัน เอ็มไปนั่ง
มิกกี้มาคนดีเร็ว
ไม่ร้องไห้ไม่
มา
ร้องไห้เลย
โอ้โหโอ้โหไม่มีใครรักลูกสาวเอามารักมารักมารักโอ้โหลูกสาว้
มานะ โอ รักกันรักกัน
ลูกสาวแค้นใจ
โอ้มิกกี้ใส่กระโปรงสวยจังเลยอะค่ะ
สวยจังเลยคนดีคนดีมาลูกมา
โอ
เธอสวยเยี่ยงนี้เธอต้องมานั่งหน้าเลยมา
มามิกกี้มา
ต้องเสมอกันขอกอดคนต่อไปแพตตี้กับบีบีแพตตี้กับบีบีมากอดกันเร็ว ว้าว ขอกอดน้ำพัดกับยิ้มยิ้มหน่อยน้ำพัดกับยิ้มยิ้มเร็ว น้ำพัด มาค่ะ
เคนสวัสดีค่ะ โอ้โห
ขอกอดน้องกรกับกอบัวกอดยัง
ยิ้มยิ้มโอ้ย
มา กรมา โอเค
นะคะ
น้องป้านมาครับป้านมาขอกอดป้านหน่อยรักกันเร็วๆยืนขึ้นซีแล้วรักกันมาเร็วๆป้านนี่โอ้โหคิดถึงอยู่กอดคุณครูดาวด้วยมาเร็ว
กระโปรงสวยจัง
Riya เร็วรักกันทำยังไงทำไงพี่ครับเร็วทำไงก่อน โอ้โห มองหน้าแม่เลยแม่ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวแม่ไปลงหนังสือแสงสวยนู่นแม่อยู่นู่น ยิ้มด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะเขากอดเซย่าหน่อยเร็วมิกกี้ไปมารักกันหน่อยมิกกี้ มิกกี้มาหาคุณครูเลย
มิกกี้มา
คุณครูรักลูกหนูมาที่หลังอย่าเพิ่งตกอกตกใจลูกหนูก็เดินเข้ามาเพราะหนูสวยมากรู้ไหมคะ
กี่ มา
<laughs> โอเคโอเค เขากอดน้องเคนหน่อยลูกน้องเคนน้องเคนลุกขึ้น
น้องเคนไปก่อนบีบีกอดกับครูแคทแล้ว
ก่อนแล้วก่อนเราไม่ไปเลย
เอาละ บีบีมากอดกับครูแคทหน่อยนะบีบี
เอาละทุกคนรักกันทุกคนลุกขึ้นยืน ยืนขึ้นรักกันแล้วมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วทุกคนยืนตรงเส้นสีเหลืองเลยค่ะเห็นเส้นสีเหลืองไหมคะเป็นเส้นแห่งความรักที่เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเป็นโรงเรียนอำนวยศิลป์ที่อบอุ่นและปลอดภัยคุณครูรักทุกคนเลยนะเป็นเด็กดีนะแต่ย่าเป็นมีลูกคนดีมันอยู่ใกล้กันเดี๋ยวแสงออร่ามันจะเข้าหากันเยอะเกินไปนะคะ <laughs> เอานิ้วโป้งขึ้นมาค่ะเด็กๆและชี้ตัวเองว่าเราเป็นคนเก่ง เราเก่งที่สุดเล ย เอาแบบกระโดดใช่ไหมเราเป็นคนเก่ง เราเก่งที่สุดเลย ความเก่งของครูเท้าชิดตัวตรงเป๊ะ ใส่เอวเราไว้ครูแคทจะไปเปิดเพลงแล้วเราจะมาแดนกันหนึ่งเพลงนะคะเตรียมตัวเตรียมตัว